ใครที่อยากรับสินค้าจากประเทศจีนมาขายนะครับ ช่วงนี้เป็นเวลาทองของคุณแล้วครับ ถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดคุณต้องดูคลิปคลิปนี้นะครับ ช่วงนี้ครับเป็นช่วงเวลาทองของการนำสินค้าจากประเทศจีนมาขายครับ เพราะว่าในแต่ละปีครับจะมีแค่หนึ่งครั้งคือช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนเท่านั้นครับ ที่คนจีนครับเขามักจะนิยมเอาของค้างสต็อกทั้งปีของปีนั้นๆครับมาลดราคาขายก่อนที่จะปิดตรุษจีนครับแล้วประเทศจีนเป็นประเทศใหญ่ครับการปิดตรุษจีนของเขาในแต่ละทีนั้นเนี่ยจะปิดกันระยะเวลานานเดือนเดือนครึ่งบางโรงงานนะครับอาจจะถึงสองเดือนเต็มๆเลยก็ได้ครับเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่นะครับบางคนเนี่ยนะครับเดินทางกลับบ้านเนี่ยใช้เวลาเป็นสิบวันเพื่อจะได้มีเวลาไปอยู่กับครอบครัวในช่วงตรุษจีนแล้วก็เดินทางกลับมายังโรงงานหรือมณฑลที่ตัวเองทำงานอีกเป็นสิบวันครับเพราะฉะนั้นครับเทศกาลตรุษจีนในประเทศจีนจึงเป็นเทศกาลที่หยุดต่อเนื่องยาวนานและก่อนที่โรงงานหรือร้านค้าครับจะปิดเป็นเดือนๆขนาดนั้นครับสิ่งที่ร้านค้าหรือโรงงานในประเทศจีนมักจะทำเลยก็คือการนำของที่ขายไม่หมดในปีนั้นๆครับมาโละขายมาเซลกันในช่วงต้นมกรานี้แหละครับจริงๆแล้วเริ่มเซลกันมาตั้งแต่ปลายธันวาแล้วนะครับผมบางโรงงานก็พอขึ้นวันที่หนึ่งมกราเนี่ยก็เริ่มที่จะเอาของค้างสต็อกของที่ขายไม่ออกนะครับเอามาปล่อยเอามาลดราคากันแล้ววันนี้ครับโค้ชตั้งใจที่จะอัดคลิปเพื่อที่จะบอกให้พวกเราครับว่าใครก็ตามที่กำลังลังเลจะเอาสินค้าจากจีนมาขายดีไหมอยากจะศึกษาหาวิธีจะต้องทำยังไงช่วงนี้เป็นโอกาสทองแล้วนะครับรีบหาความรู้ครับรีบหาวิธีการในการสั่งของจากประเทศจีนมาขายได้เลยนะครับผมหนึ่งคุณจะได้ของในราคาถูกสองถ้าคุณสั่งจำนวนเยอะมากพอเนี่ยนะครับเขาอาจจะมีการลดแลกแจกแถมให้คุณได้อีกก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงของดีราคาถูกถ้าเกิดคุณมั่นใจแล้วนะครับว่าของสิ่งนั้นเนี่ยน่าจะขายได้หรือเคยมีการเทสตลาดมาบ้างแล้วนะครับผมแนะนำให้คุณสั่งสต็อกของเอาไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าโรงงานจีนเนี่ยจะปิดเป็นระยะเวลายาวนานอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีตลาดอยู่แล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าสินค้าไหนขายได้แน่ๆหรือคุณเคยลองเทสตลาดมาก่อนรีบสั่งออเดอร์มาเพื่อเอามาขายยังประเทศไทยได้เลยครับมันเป็นโอกาสทองเพียงครั้งเดียวในรอบปีสำหรับนักเรียนใหม่สำหรับคนใหม่ครับที่ยังไม่เคยลองสั่งของจากประเทศจีนจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกเลยนะครับว่าคลิปหาความรู้จากการสั่งของในประเทศจีนเนี่ยมีฟรีๆเยอะแยะมากมายเลยครับตาม YouTube ตาม Facebook นะครับแต่คลิปเหล่านั้นเนี่ยอาจจะยากนิดนึงตรงที่ว่ามันจะเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นภาพรวมหรือเข้าใจกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบว่าสั่งของประเทศจีนเนี่ยมันมีกี่วิธีมีกี่ช่องทางวิธีไหนดียังไงวิธีไหนแย่ยังไง จุดเด่นของวิธีนี้คืออะไร มันอาจจะไม่มีภาพรวมแบบนั้น แต่ความรู้ในเบื้องต้นคุณสามารถหาได้ฟรีๆอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครนะครับอยากจะรู้ความรู้แบบเป็นแบบองค์รวมนะครับผม ผมแนะนำให้เรียนคอร์สคอร์สหนึ่งของผมครับ ชื่อคอร์สว่าโค้ชบีสอนให้คุณสั่งสินค้าจากประเทศจีนได้ด้วยตัวเองเป็น ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยผมจะบอกภาพรวมทุกกระบวนการให้คุณฟังหมดเลยว่าการสั่งของจากประเทศจีนมาขายยังประเทศไทยเนี่ยมันมีกี่วิธีวิธีไหนดีเสียยังไงนะครับผม แต่ที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณต้องมาลงเรียนกับผมนะครับ ผมแค่อยากจะบอกคุณว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาทองตั้งแต่มกราก่อนถึงตรุษจีนนะครับ เป็นช่วงเวลาทองของการสั่งสินค้าจีนมาขาย เพราะ หนึ่ง หลากหลาย สอง ราคาถูกเข้าถึงง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นคุณรีบหาความรู้รีบเรียนรีบไปสั่งมาเลย แต่ถ้าเกิดใครมีความรู้อยู่แล้วนะครับ ใครเคยทำตลาดมาบ้างแล้ว ใครเคยสั่งสินค้าจากจีนมาบ้างแล้วนะครับ รีบคว้าโอกาสนี้เอาไว้ครับ แล้วคุณสามารถสต็อกแล้วก็ขายได้ยาวๆในปีถัดไปได้เลย ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับในการทำธุรกิจออนไลน์ หรือในการขายเสื้อผ้าออนไลน์ กดติดตามเพจโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์เอาไว้นะครับผม ทางช่อง YouTube ก็มีแล้วชื่อช่องเหมือนกันเลยครับโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับผม ไอ จี ไลน์ แอดแล้วก็ TikTok ก็มีแล้วด้วยเช่นกันนะครับ กดติดตามเอาไว้นะครับผมจะมีคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับส่งตรงถึงมือถือคุณ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์